เจ๊มาจับเจ๊ไม่ได้
เอาอะไร ลั่นเลย เขาไปแล้ว
จ้าสวัสดีเจ๊เดี๋ยวคุยกัน สปีดก่อน เจ๊เจ๊ สองขีด
ของพี่32ยำที่สั่งไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เขย่า จบ สั่งไว้หรือยังคะ โอ้ ตายตายตาย พลาดละ เหลือกุ้ง เธอแต่ก็ว่าเอ้าลูกค้าคนนี้ทำไมแลสนิทฉันจังเลย
จำไม่ได้
จำไม่ได
ใส่หน้ากาก้
แกโดนเก็บไป14ป่ะ เพิ่งหาย หนูรีบแล้วมันคว่ำแล้วมันเกินคุณแม่
อืม
มันเตลิด
<chuckles>
Hi, my boyfriend. How are you today?
What the fuck? What the fuck? Fuck it up. Fuck it up.
ก็
อะไรนะ
มาจากในเกมใช่ไหม
ไม่อ่ะ ไม่เคยเล่นเกม
My friend.
Hi boyfriend มันนี่คิวเต็มแล้ว กินตำบักฮงกันเด้อ
<laughs>
แม่หนูตำบักฮงอร่อยมากเลยนะ
เหรอ
แต่ที่หนูไม่อยากขายเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
หนูกลัวครกแตก
อ๋อ
จริง อันนี้เรื่องจริง
แล้วเราจะได้กินยังไงล่ะทีเนี้ย แล้วมายั่วให้อยากแล้วก็จากกันไป
หนูตำบักฮงแซ่บแซ่บ
อืม โอ้โห
กับปีกไก่ย่างสูตรพริกไทยดำหนูนี่ไม่ต้องสืบ
โอ้โห
ถ้าได้ย่างแล้วรับรองบางทรายเนี่ยไม่มีที่จอด
อืม อืม
เพราะก่อนหนูจะมาขายยำหนูก็เปิดร้าน ส้มตำนี่แหละค่ะ
อ๋อจ้ะ
ส้มตำยำมีทุกอย่างลาบต้มนั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่น
ไม่ต้องห่วงหรอก อืมรับอะไรนะก้อยขมต้มแซ่บเหรอ
จ้า
อืมคนอีสานทำแซ่บ
สามปีค่ะ
แซ่บอีหลีอยู่แล้ว แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดีย แต่วันนี้แม่ต้องได้กินนะ75แม่ต้องได้กินแม่จะไม่ท้อ
อ้าวโอเค
เอาไม่ได้แล้ว
อืม
เอาไปลงใน TikTok แต่มันก็ตามไปกดไลค์แต่มันก็ ใน TikTok อ่ะ
กุ้งดองหมู
วางแผนเล่นอะไรกันเยอะ
น้าสองขอจุ้นหน่อยจุ้นหน่อย
ไม่มีผู้ชาย แต่แบบ
ไม่ชอบเลย โอ้
อืม มาเป็นตั้ง
น้าสองอย่าแกล้งหนูนะ วัดกุ้งมีกี่อัน
ฮะ
กุ้งมีกี่อันอยู่ในนั้น
สามอัน
ข้างหลังจริง
สองอัน
มีทั้งหมดกี่อัน
สามเหลืออันเนี้ยอันหนึ่ง
เหลือหนึ่งหมดแล้วเนี่ย
ใช่หมดแล้ว
ไม่หมดหรอกตลาดใหม่อยู่แค่นี้เอง
โอเคจัดไป
นี่ให้หนูหน่อย ไข่ปูไข่ดา ยักษ์รัด โอ้ไข่ปูไข่ดา
อยู่ที่ชลบุรีจะกลัวอะไรกับวัตถุดิบ
ปูม้าสอง
วัดไปไหนวะคนชื่อวัด
พี่จองไหมยังคะ
เอาเขียน ครับ
แซลมอนหนึ่ง
อันนี้นะคะ ร้านไหมครับ
SA แซลมอนหนึ่ง
อะไร กลาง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 
กล่องนี้ของ02ไม่เอาหอยแครงหนึ่งชุด ที่เหลือปกติหมดทุกเจ้า
สอง นี่นะ 02
จ้ะ 02 ไม่แครง
น่ากินมากเลย
02ไม่แคง
น่ากินสุดๆเนี่ยน่ากินมากน่ากินมากน่ากินมาก400
ไม่แครงเอาไป
02 ไม่แคง
จุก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  จุกจุกเลยจ้ะ
ที่เหลือปกตินะ
02ไม่แคง
ป้าแนะนำนะถ้าใครมานะ มาคนชอบกินนะ เนี่ยจัดชุดนี้เลย
01ปกติเคลียร์เลย01ปกติ